ทุกคนดูครับ นี่คือตู้เย็นที่บ้านผม บอกให้เปลี่ยน ยังไงยังไงยังไงคุณนายเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยน ดูสภาพปิดไม่ได้นะครับ ต้องใช้อันนี้ มาล้างไว้ไม่งั้นมันจะเปิดออก แล้วดูสภาพ ตายแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ ผมแอบไปซื้อตู้เย็นใหม่นะ จริงๆ เรื่องของเรื่องคือเขาขี้งกแล้วครับ คุณนายประจวบอะ
แล้วก็แอบซื้อมาแล้วครับ แล้วเดี๋ยวนี้เราจะให้เขาเป็นคนเปิดครับ เชิญเลยครับ เปิดเลยครับ
รวมด้วยช่วยกันแล้วครับตอนนี้ เร็วอ้ายการเปิดเอาตู้เย็นออกมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ช่องอื่นก็ซื้อรถสปอร์ต เซอร์ไพรส์แต่ Cocktail_Idea ซื้อตู้เย็น
เดี๋ยวถ้าหาเงินได้เยอะๆจะซื้อรถสปอร์ตครับ
มาดูสิ ชอบไหม
ว้าว แต่ตอนนี้เอาตู้เย็นไปก่อนแล้วกันครับ นี่รวมด้วยช่วยกันเช็ค สุดท้ายอย่าบอกว่ารักแม่นะครับ